ต้นนี่ ก็ เขามองว่าตัวตุนได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบ ได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบ ก็ต้องแก้ตรงนี้พอแก้แล้วมันไม่ใช่ไง <laughs> ตอนเนี้ยศาลไคฟงเขาเชื่อแล้วว่าหลักฐาน มันได้มาโดย มันโดยชอบหรือไม่ชอบก็ต้องมองดูสิเพราะเขาเล่นตัวนี้ แต่เขาไม่ได้ไปมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องเขาไม่ได้มุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องแรงจูงใจ ไม่ได้ไปตรงนั้นเลยคือเขาไม่ได้มองเกี่ยวกับคือ เท่าที่ผมดูอ่ะคือเขาเล่นเรื่องนี้อย่างเดียว คือว่าตัวตุ่นได้หลักฐานมาโดยไม่ชอบมาโดยไม่ชอบตลอด พอเล่นตัวนี้หนักปั๊บเนี่ย เขาไม่ได้ไปมองถึงว่าแรงจูงใจ ไม่ได้ไปดึงเอาคำพูดของไม่ได้ไปดึงเอาคำพูดของอีขยะเปียก ว่าพวกคุณไม่ได้ทะเลาะกันนี่พวกคุณไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีการตบตีกันไม่ได้ขัดผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจก่อนที่จะเกิดเรื่อง คุณก็คบค้าสมาคมกัน ดีมาก ก่อนที่จะเกิดเรื่องคุณไปมาหาสู่ กันดีมากเป็นปีคุณไม่เคยมีปัญหาตรงนี้เลย ตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้าม มีการทะเลาะกันก่อนหน้าที่ของรักของใครบางคนจะหายไปเนี่ย1 ปี ประมาณ1 ปีถ้าจำไม่ผิดประมาณ1 ปี ก็คือได้ทะเลาะกับใครได้ทะเลาะกับ คนอยู่ในครอบครัววงตระกูลของหลาโพใครทะเลาะกันล่ะใครทะเลาะกัน ขยะเปียก ก็ ทะเลาะกับไอ้ไหลมานานแสนนาน หลายเรื่องหลายราวเยอะแยะมากมาย จน ผลสุดท้ายถึงมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมีการแจ้งความ ฟ้องร้องกัน ในบริบทนั้นทำไมมันถึงมีเรื่องนี้เกิดขึ้นทำไมคนเขาไม่ได้มองว่าอ้าวสรุปว่าใครทะเลาะกับใคร จากนั้นต่อมาเนี่ยจากนั้นต่อมาเรื่อง การทุ่มโต๊ะเนี่ยเรื่องการทุ่มโต๊ะ พอทุ่มโต๊ะเสร็จแล้วมีปัญหากันแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น พ่อพระเอกและแม่นางเอกทะเลาะกับอีขยะเปียกไหมไม่เลย อยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรกันเลยไม่มีปัญหาอะไรเลย คือทะเลาะกัน <coughs> ทะเลาะกับ ทุ่มโต๊ะเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าวแต่หลังจากนั้นมาคุณก็อยู่ด้วยกันมาคุณอยู่ด้วยกันมา กินข้าวด้วยกันกินตำมะละกอด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปเล่นด้วยกันไปภูผาแด่นก็ไปนะคือไม่มีโมเมนต์ว่าคุณทะเลาะกันผ่านมา1 ปีตรงไหนจุดไหนที่คุณทะเลาะกัน ตรงไหนจุดไหนที่คุณโกรธเกลียดเครียดแค้นกัน จุดไหนล่ะ นี่คือมันเป็นปัญหาของตัวตุนที่เกาหัวอยู่ไง ก็คุณไม่ได้ทะเลาะกันแล้วทำไปเพื่ออะไร ผมถึงบอกแล้วว่า ผมถึงพยายามอธิบาย แต่ว่าผมก็เข้าใจนะ ผมเข้าใจว่ามันยาก มันยากมาก มันยากที่ FC พอตอเขาจะเข้าใจ คือมันมีอคติอยู่ มันมีอคติกับตัวไอ้ไหลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว คือเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบขี้หน้ามัน เขาไม่ชอบขี้หน้าไอ้ไหล มันก็เลยมีมุมมองอคติอยู่ในนั้น ว่าไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจไม่นั่นไม่นี่ มันก็เลยเป็นม่านกั้นขวางตรงนั้นไว้ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ย พอทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่อง ทุ่มตรงทุ่มตัวแล้วก็ผ่านมา1 ปีไม่มี พวกคุณก็อยู่ด้วยกันเนี่ย พวกคุณก็อยู่ด้วยกันไปมาหาสู่กันไปกินตำมะละกอไปด้วยกัน ไม่ได้ จุดไหนที่คุณทะเลาะกัน เขาไปถามอีขยะเปียกอีขยะเปียกก็บอกว่าไม่มี ไม่มีเลย เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไหมไม่มี เกี่ยวกับเรื่องค้ายาไหมไม่มี เกี่ยวกับเรื่องแบ่งที่ดินกันไหมไม่มี เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวไหมไม่มี มีเคยด่ากันไหมไม่มีไม่มีไม่มีเคยด่ากัน มีความเคืองใจกันไหม ไม่มี มีแต่ครั้งหนึ่งที่ แม่นางเอก <coughs> มาขอยืมกระสอบปุ๋ย เพื่อไปกั้นฝนแล้วขยะเปียกไม่ให้ อันนั้นเป็นเรื่องเคืองใจจนทำให้เกิดเรื่องหรือเปล่า ก็ไม่สมเหตุสมผล มันก็ไม่สมเหตุสมผล แค่เขามายืมกระสอบปุ๋ยแล้วคุณไม่ให้เขา อันนั้นก็ไม่ใช่ อะไรที่มันเป็นแรงจูงใจ อย่างร้ายแรงอย่างหนัก ที่จะสามารถเอาไปชั่งน้ำหนักได้ว่า เขาแค้นขนาดนั้น เขาแค้นขนาดนั้นที่จะต้องกระทำเรื่องเหล่านั้นให้มันเกิดขึ้น เขาจะเอาอะไรมาชั่ง เรื่องแค่ยืมกระสอบ ใช่เหรอ และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม พอหลังจากนั้นไป เนี่ย พอเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย คุณก็โทรหากันนะ คุณก็โทรหากันติดต่อหากัน ติดต่อหากันตลอด คุณโทรหากัน คุณไม่ใช่คุณไม่โทรหากันเลย นั่นมันคือการที่คุณไม่ได้โกรธเกลียดกันเลยนะ คุณโทรหาใคร ขยะเปียกโทรหาใคร ก็โทรหากัน โทรหาพ่อพระเอก ตั้งแต่ขับรถออกจากหมู่บ้านไกลเป็นเที่ยง คุณโทรหากัน การโทรหากันน่ะมันไม่ใช่การว่าสงสัยนะ ไม่ใช่ว่าสงสัยนะ คำถามทุกคำถามว่าเห็นไหมเห็นไหม คำถามนี้มันเป็นคำถามบล็อกเดียวที่ขยะเปียกโทรไปหาคนนั้นคนนี้ การที่ขยะเปียกโทรไปหาคนนั้นคนนี้ เขาถึงมองแล้วว่า คุณก็โทรไปหาทุกคน โทรไปหาคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ว่า เห็นไหม เห็นไหม คือมันกลายเป็นว่าทุกคนไม่เห็นเพราะทุกคนไม่เห็น แสดงว่าต้องมีคนอื่น ต้องมีคนอื่นใช่ไหม ต้องมีคนอื่นใช่ไหมล่ะ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้ต้องมามองตรงนี้ แล้วสิ่งหนึ่งนะ ผมจะบอกให้ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นอะไรที่โชคไม่ค่อยเข้าข้างเขา โชคไม่ได้เข้าข้างพ่อพระเอกและแม่นางเอก คืออะไรรู้ไหมพยานแต่ละคนแต่ละคนที่อยู่ในไทม์ไลน์ที่อยู่ในไทม์ไลน์อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ที่อยู่ในไทม์ไลน์ กลับไปเป็นพยานให้กับ ฝ่ายโจทก์ตอนไปส่งพระ พยานกลุ่มหนึ่งก็เป็นพยานให้กับฝ่ายโจทก์เขานี่คือโชคไม่ได้เข้าข้างเขา มันกลายเป็นการ ไปให้น้ำหนักกับฝ่ายโจทก์เขา มีอยู่แค่คนเดียวที่ยังหนักแน่นก็คือพระครูบาชวดนั่นแหละ ผมถึงบอกเลยว่าท่ามกลางเนี่ยในการเดินทางของเขาเนี่ย มันก็จะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายที่เขาต้องการกีดกันออกมันก็ต้องการกีดกันออก มันมีกระแส YouTube กระแสโซเชียลกระแส FC อยู่ในนั้นเขาฉลาดที่จะหยิบเอาโซเชียล ฝ่ายโจทก์เขาฉลาดที่จะหยิบเอาโซเชียลเนี่ยมาเป็นตัวทำลาย ม่านกั้นพยานแต่ละคนแต่ละคน แล้วเขาเข้าถึงไงเขาเข้าถึงตัวพยานเขาเข้าถึงตัวพยานผมจะบอกไว้ให้ ส่วน FC ของพ่อผีและแม่นางเอกส่วนยูทูบเบอร์ของพ่อผีและแม่นางเอก มีแต่ความรัก ความเอ็นดูมีแต่ความสงสารมีแต่ความรักความเอ็นดูความสงสารความเห็นใจแต่หลักฐานที่จะไปสู้อยู่บนศาลไคฟงนั้นมันมีน้อย หลักฐานที่จะไปสู้อยู่บนศาลไคฟงเนี่ยมันมีน้อยส่วนความรักนั้นเต็มเปี่ยม ความรักเต็มเปี่ยมครับมีความรักมีความเห็นใจมีความสงสารมีความเอ็นดู นั้นเต็มเปี่ยม แต่พอ จะหาหลักฐานไปสู้อยู่บนศาลไคฟงนั้นมันมีน้อย มันมีน้อยมันกลายเป็นจุดนั้นมันไม่ได้กลายเป็นจุดที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อเพและแม่นางเอกเกี่ยวกับเรื่องคดี แต่ <coughs> เรื่องการโปรโมทเขาคือที่หนึ่ง เรื่องการโปรโมทเขาคือที่หนึ่ง